เตรียมตัวขยับ ไปยันเม็ดน้ำเงินเอาไว้ เม็ดแดงตาที่ 45 ไปตาที่ 36
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
ฝ่ายขุนแดงเห็นท่าไม่ดีก็เลยบัญชาการให้เม็ดฝ่ายแดง เดินไปประจันหน้ากับเม็ดฝ่ายน้ำเงิน ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมหมากรุกโดยวิทยาลัย Lopburi ครับ
หมอปี
หมอปีท่านเต่าปีราชดำเนินมา20 กว่าปี
ครับอาจารย์
เอาไปพี่แจ๊คไป
ที่เวทีราชดำเนินมหา
ใช่
ตรงนี้คำกรุงเทพลพบุรี
จากนั้นเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นลาวจากปากเซ เป็นลาวจากปากเซ
ระวังนะครับความ
เดินตรงเข้ามาเลยจนสุดของเด็กน้อยที่มีเพลอแดง ยกตัวอย่างนะ มีเพลอเนาะงูกินห่างเนาะ มีข้าวสารมีหมักเก็บ แล้วก็เพลอก็มีตังมี เกม แล้วก็ย่างเพลอย่างกระโปง ย่างกระโปง
ถูกทาง
แค่นี้ก่อน
Happy birthday.
ชุมชนนะมาเลยมาเลยเป็นลาวจากปากเซ
<laughs> ระวังนะครับความ
เป็นลาวจากปากเซ เดินตรงเข้ามาเลยจนสุดของเด็กน้อยที่มีเพลอแดง ยกตัวอย่างนะ มีเพลอเนาะงูกินห่างเนาะ มีข้าวสารมีหมักเก็บ แล้วก็เพลอก็มีตังมีเกม
เอ๊ะ
แล้วก็ย่างเพลอย่างกระโปง ย่างกระโปง
ถูกทาง
แค่นี้ก่อน
Happy birthday.
ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับในการถวายธูปเทียนแดง ถวายด้านในพระที่นั่งก่อน
เดี๋ยวลอง เชิญพี่ไปลง
ถ่ายให้ป้าหวานดู
ทางนี้แล้วนะ
มาจับตังหูหน่อยนี่นะ ไปดูดิ
เดินไปฮะ ตอนนี้นักแสดงเรา
ถือว่าโอ้โหอันนี้บ่อยมาก
แล้วก็
ของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งถือได้ว่าเราเดินทางมาถึง 9 วัน 9 คืน ในวันนี้กิจกรรมทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไป แต่ถ้าพลาดปีนี้พลาดวันพรุ่งนี้บอกเลยว่าเจอกันอีกที
ปีหน้า
ปีหน้าเลยนะเศร้าใจนะคะ เพราะว่า
นับวันไปเลย 365 วัน
ใช่ 365 วันเจอกันอีกทีปีหน้า ให้ดูแลกันนะคะสำหรับงานวัฒนธรรมมันยังคงอยู่นะจนกว่าของจะหมดจนกว่าเขาจะดับไฟไหม้
อ่า
นะคะ แต่ลานเวทีนะคะไม่หมดไม่เลิกค่ะ
ไม่หมดไม่เลิกนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่อีกหนึ่งชุดการแสดง
ครับผม
โอ้โหพี่เปอร์ถ้าแม่แม่ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเอวต้องหวาน นะคะ ตอนนี้คุณแม่พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ
คุณแม่พร้อมแล้ว
เดี๋ยวจะขอคืนเวทีให้กับกลุ่มชาติพันธุ์การแสดงไทยพวนบ้านถนนใหญ่กับ Live Dance ประยุกต์ค่ะ ขอรับชมค่ะ
เชิญรับชมครับ
ป้องกันปราบปรามนะครับแทนที่สิ่งทุกอย่างนะครับ รู้นะครับ
ในวันนี้นะครับเราเป็น ว่า
อันนี้กล่องเท่าไหร่ กล่องละ30
เชื่อ
ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันกับไทยพวนบ้านถนนใหญ่ค่ะ ชุดการแสดงสุดท้ายส่งท้ายงานค่ำคืนวันที่ 9 นะคะ เฮ้ เฮ้
เราไม่เน้นพูดนะ
ใช่ใช่ พิธีกรเวทีนี้เน้นรำค่ะป้ากุ้งเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่นั่งชมอยู่นะครับมาร่วมสนุกหน้าเวทีกับเราได้นะครับ
เฮ้ เฮ้ เรียนเชิญอาจารย์นะคะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉัน
ลิงมันดุ มันซนแต่กลางคืนนี่เป็นไง โนดฝั่งโน้นมองตาปิบ
เรียกได้ว่าลิงมีตั๋ว VIP นะคะชม
ลิงตึงลิงศาลพระการไม่ได้มาครับ
ค่ะขอบคุณน้องๆนะคะที่มาทำการแสดงอยู่ด้านบนนะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีค่ะที่จบไปนะคะระบำลพบุรีค่ะ อย่างที่ท่านอาจารย์ราชวงศ์ได้เรียนไปนะคะว่าที่นี่นะคะก็คือโบราณสถานนะคะที่เรียกได้ว่าไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมาโดยสารด้วยรถไฟนะคะผ่านมาก็จะเห็นอ๋อนี่ไงพระปรางสามยอดนะคะเป็นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมเข้าไปข้างในได้ใช่ไหมคะ
กลางวันเข้าข้างในได้นะครับ
ในตอนกลางวันใช่
แต่กลางคืนนี้อาจจะมืดนะครับ
ปิดใช่ค่ะ
อาจจะเกิด ความกลัวว่างั้นเถอะนะครับแต่จริงๆด้านในเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูป
ใช่ค่ะแล้วก็น้อง ใช่
นาคปรกนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางพิพิธภัณฑ์นำไปประดิษฐานไว้ที่พิพิธภัณฑ์
ผ่าน VIP เข้าไปสู่รอบ 5 คนสุดท้าย
ขวัญใจประชาชน
ใช่แล้ว
นับจากดอกไม้
นับจากดอกไม้ใช่
และชุดแต่งกายสวยก็แบบนุ่งโจงห่มสบายนี่แหละ
ใช่แล้วตรงตามคอนเซ็ปต์ของเราการจัดงานเนาะค่ะ
แต่หน้าตาสวยมันก็มีบางคน
สวย
เป็นที่หนักใจของคณะกรรมการ
นั้นนะคะการแต่งกายก็คือเป็นนุ่งหน้านางนุ่งผ้าถุงนั่นเอง
นุ่งหน้านาวจีบนาง
ใช่ หน้านางนะคะแล้วก็
นี่ เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงรุ่นเด็กน้อยจะเป็น
ไปเปลี่ยนตรงไหนไวซาวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกขอซาวหน่อยครับขอซาวหน่อยครับ
มาเลย ซาวมาเลยนะคะ คอนเซ็ปต์ในชุดที่2ของเรานั้น